สวัสดีครับ นี่คือ formula ที่ผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถเอาไปใช้ได้ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะครับ แปลว่า formula เนี่ยมันแปลว่าสูตร สูตรเนี้ยมันคือการที่จัดการกับคุณภาพความรักของเราให้ดีขึ้น แอบแถมนิดนึง คุณสามารถใช้ formula นี้ในชีวิตในทุกๆเรื่องได้ด้วย รวมถึงเรื่องงานด้วยครับ formula ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องเห็น pattern ของการใช้ชีวิตของตัวเองเนอะโดยเฉพาะความรัก ซึ่งหลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ pattern เนี่ยมันแปลว่าอะไร คุณโทนี่โรบินส์เคยสอนไว้นะฮะว่าไม่ว่าเราจะแก้ปัญหาใดๆทุกอย่างเนี่ยเราต้องเห็น pattern ให้ได้ก่อน ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า pattern recognition คือการเห็น pattern ครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเมื่อผมเอาเรื่องนี้มา crack คือมาจำแนกออกไป มันสามารถทำให้เราเข้าใจความรักที่เรามีอยู่ และดูจุดที่เราสามารถพัฒนาจากจุดที่เราอยู่เนี่ยไปได้ครับ ซึ่ง formula มีอยู่ว่าเราต้องหาจุดเขาเรียกว่าจุดตั้งต้นของตัววัดให้ได้ซะก่อน เช่น ความรักของเราตอนนี้มันเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะฮะถ้าเกิดความรักที่มันดีอยู่แล้ว มันเป็นความรักที่ fulfill มีความสุขเบิกบานสนุกสนาน คลิปนี้อาจจะไม่จำเป็น แต่ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าความรักของเรามันยังไม่ไม่ได้สมหวัง มันยังมีปัญหาอยู่ มันยังรู้สึกไม่สุด รู้สึกไม่ fulfill นี่คือจุดที่เราจะต้องเอาเป็นตัววัดก่อน ตัววัดคืออะไรครับ คือความรู้สึกในความสัมพันธ์ณตอนนี้ สมมุติว่าคุณมีความสัมพันธ์ แล้วคุณรู้สึกว่ามันอยากมีความสุขมากกว่านี้ ให้เราเอาจุดนี้เป็นจุดตั้ง จุดตั้งที่ว่าอ่ะสมมติเรารู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณผมไม่อยากไม่อยากเปรียบเทียบแบบนี้นะ แต่เผื่อหลาย ๆ คนจะมองในรูปแบบนี้ เช่น ความสุขในความรักของเรามันมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เราอยากให้มันดีขึ้นก็อีก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมเพื่อจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าเนี่ยคือตัวตั้งเนี่ยคือตัววัดว่า เอ้ย เรามีอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เราอยากให้มันเพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อจะเป็นความรักที่ fulfill นี่คือตัวตั้งและเรามาเปลี่ยนแปลงพัฒนาหรือเติม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั้นให้เต็มครับ
ถามได้ไหมคะ
ได้ครับเจนนี่ครับ
อ่ะ พี่จิ๊บคะ ถ้าเราวัดแบบนี้ได้ไหม
ครับ
ตอนนี้ยังตอบช้าอยู่ ยังไม่มาเจอ ยังไม่ให้สถานะ อันนี้คือจุดตั้งของเราคือปัญหาของเรา
แน่นอนที่สุดเลยเจนนี่ มันคือการวัดที่ดีมากๆ เพราะว่าถ้าเราวัดแบบนี้ใช่ไหมก็แปลว่าความรักเรายังมีปัญหาอยู่ บางคนหนักกว่านั้นนะฮะ คืออยู่ด้วยกันทุกวัน อาจจะแบบตอบตามตามกิจวัตร แต่รู้สึกในบ้านมันมันไม่ มันรู้สึกติดขัด รู้สึกไม่ไม่พอใจ รู้สึกความหวานมันไม่มี รู้สึกรอยยิ้ม เสียงหัวเราะมันยังไม่มี นี่ก็เป็นตัววัดได้เหมือนกัน
พี่จิ๊บคะแล้วถ้าเกิดว่าตัวตั้งแรกของจุดวัดเป็นแบบนี้ได้ไหมคะ
ครับ
ยังรู้สึกไม่มั่นใจว่าเขารักเราไหม
ได้สิ ความไม่มั่นใจเนี่ย ความไม่มั่นใจว่าเขารักเราหรือเปล่าเนี่ย มันก็เป็นผลลัพธ์จาก จากสภาวะของความรักของเราณปัจจุบันถูกไหม เราเห็นอะไรบางอย่างเรารู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่างหรือรู้สึกแบบใบหน้าความรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกมันยังไม่ มันยังไม่ใช่มันยังไม่เต็ม เอ๊ะหรือเขาไม่รักเราหรือเปล่า
อ่าเกิดความสงสัยว่าไม่รักหรือเปล่า
เนี่ย ใช่ ถูกต้องอันเนี้ยคือจุดแรกที่เราต้องยอมรับก่อนนะว่าอืม ผมในใน pattern ที่โค้ชจิ๊บสอนตอนนี้ความรักของเรามันมีปัญหาอยู่เว้ย
อ่าพี่จิ๊บหนูอธิบาย
ครับ
ขยายเพิ่มอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
คนเรามักจะมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือตอนเนี้ยเขาแบบว่าเขาทำแบบนี้แบบนี้มันเลยเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ตอนนี้เขายังมาเจอเราไม่พอมันเลยเกิดเป็นปัญหาความรัก
ครับ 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 ครับครับ
แต่พี่จิ๊บกำลังจะบอกว่าอย่าไปมอง pattern ตรงนั้นแต่ให้มามอง
ครับ
pattern เริ่มจากตอนเนี้ยอะไรที่เรายังไม่พอใจ
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับนั่นคือนั่นคือวิธีการมองที่ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นความจริงที่สุดเนอะไอ้เรื่องที่เขาคิดยังไงเขาไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่าเพิ่งไปเอาจุดนั้นเอาจุดนี้เรายังไม่พอใจในผลลัพธ์ของความรักเราคราวนี้อันนี้คือตัววัด
ใช่หรือเปล่า
อันที่สองอันที่สอง ย้อนกลับมาที่ตัวเองและถามตัวเองว่าเราทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมที่ทำให้ผลลัพธ์นั้นมันเปลี่ยนจากจุดนี้เป็นจุดที่มากขึ้นคราวนี้ในส่วนที่ทำอะไรได้มากกว่านี้มันมีอะไรบ้างเช่นง่ายๆเลยครับคำพูดที่เราสื่อสารกันในแต่ละวันในความสัมพันธ์ อันที่สองใบหน้าน้ำเสียงของเราที่มีในความรัก อันที่สามความเข้าใจที่เรามีกับคนรักเราว่าเขาต้องการอะไรและเราสามารถให้ได้หรือเปล่าเอาสามข้อนี้เป็นตัวตั้งก่อนนะเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพว่าเราจะไปเติมส่วนไหนจากตัวเราได้มากขึ้น สิ่งที่ต้องระวังที่สุดนะครับอย่าเอาความคิดหรือความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นตัวตั้งเช่นก็เขาไม่ทำแบบนี้ให้เราเราก็เลยทำไม่ไหวหรือก็เขาใส่อารมณ์กับเราก่อน เมื่อเราเอาความคิดเช่นนี้มันจะมันจะมองไม่ออกว่าเราจะทำอะไรเพิ่มเพราะเราจะรู้สึกว่าเราโทษเขาหรือเราโทษแบบฟ้าดินหรือว่าความซวยของชีวิตใดๆก็ตามแต่ถ้าเรามองว่าเดี๋ยวนะถ้าเรายิ้มมากขึ้นมันจะดีไหมไม่มีใครตอบได้นะฮะดีหรือเปล่าลองทำดูถ้าเราพูดอ่อนหวานได้มากขึ้นจะดีไหมลองทำดูหรือถ้าเราสามารถเข้าใจเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นในความรักของเราได้มากขึ้นไหมลองทำดูนี่คือสามสิ่งที่พี่จิ๊บรู้สึกที่โค้ชจิ๊บรู้สึกว่ามันสามารถเติมได้และสามารถเห็นได้ว่ามันยังขาดอะไรอยู่ครับ
อืม
พอเห็นภาพไหม
หมายความว่า pattern ในความรักที่จะทำให้เขาเนี่ยมารักเราเนี่ย
ครับ
เราอยากจะเพิ่มให้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพี่จิ๊บ
ใช่ครับ
มันต้องเริ่มจากจุดแรกคืออะไรเนาะที่เรายังรู้สึกไม่พอใจ
ใช่
หรือต้องยอมรับว่าตอนเนี้ยเรายังไม่พอใจ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อ่ะแต่ไม่ใช่ไม่พอใจในเขา
ใช่
แต่ไม่พอใจในผลลัพธ์ของความสัมพันธ์
ถูกต้องครับถูกต้องไม่เหมือนกัน
อ่ะไม่เหมือนกันเหมือน ไม่ใช่ว่าเขายังไม่ทำให้เราเราทำฝั่งเดียวอันนั้นมันคือการมองออกไปข้างนอก
ครับ ถูกต้องครับ
แต่พี่จิ๊บกำลังจะบอกอันแรกที่ต้องเห็นคือเรายังไม่พอใจว่าความรักเท่านี้มันยังไม่สะใจพอ
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าเราอยากให้มันสะใจกว่านี้พี่จิ๊บบอกว่าให้ไปตามสาม step นี้ก่อน
ถูกต้องจำจิ๊บไว้เลยนะกฎของจักรวาลเนี่ยมันมีอยู่ว่าเราอยากได้อะไรกลับมาเราต้องเป็นคนเริ่มก่อน
อืม
ผมพูดตรงนี้เพราะอะไร หลายๆคนบอกว่าโอ้ถ้าเกิดเขาดีกับเราเราคงจะดีกับเขาได้ง่ายเนอะถ้าเขาสามารถตอบไลน์เราเร็วกว่านี้เราก็คงจะแบบรักเขาได้มากขึ้น
อืม
ความเชื่อแบบนั้นมันเชยแล้วฮะเพราะมันผิดกฎจักรวาลกฎจักรวาลคือถ้าเราต้องการอะไรเราคือผู้เริ่มก่อนคราวนี้เอาใหม่ สิ่งสามสิ่งที่ผมบอกกับทุกท่านไปเนี่ยมันง่ายมากนะเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นผู้ที่มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะถูกไหมเป็นผู้ที่แบบมีพลังงานที่ดีนะฮะพูดง่ายๆหรือเราพูดจาน้ำเสียงเนี่ยมันดีขึ้นหรือยังคราวนี้พอเราทำครบแล้วเนี่ยและเราดูผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์มันดีขึ้นบ้างไหมแค่ไหน
อืม
advance ไปกว่าจุดนี้เนี่ย advance ไปกว่าจุดนี้คือหลายคนเนี่ยพอพอทำแล้วมันยังรู้สึกแบบขัดหรือเออยังนิ่งอยู่เนี่ยมันมีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากและจุดนี้แบบเป็นปัญหาของนักเรียนของผมเนาะหรือของคนที่ผมได้มีโอกาส
ยังนิ่งอยู่
coaching หมดเลยคือ การกระทำอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นตัวเอง keyword ง่ายๆเลยฮะ you พูดดีแล้ว you ฟังดีแล้วสีหน้า you ดีแล้ว แต่หากว่าเราเนี่ยไม่เห็นตัวเองในบางอย่าง มันจึงทำให้ทุกอย่างไม่ขยับขึ้นคราวนี้ไม่เห็นตัวเองในบางอย่างอะไรผมแชร์มุมมองหนึ่งง่ายๆเลยนะจำไว้จำผมไว้นะ
อืม
คนที่จะรักเราเขาจะรักคนที่น่ารักเขาไม่มีทางรักคนที่น่ากลัวได้
อื
อ่า
ม
คำว่าน่ากลัวแปลว่าอะไรครับเราเจ้าอารมณ์เราหน้านิ่งหน้าไม่รับแขกเราเถียงเราไม่ฟังเขาหรือเราคอยสั่งคอยสอนเขาอย่างเดียวสิ่งนี้มันน่ากลัวเนอะลองจินตนาการเหมือนกับคุณครูที่ชอบดุเราอะครับ
อืม
หรือคุณแม่ที่ชอบดุเราอะสังเกตไหมเราจะเข้าหาแม่เราจะเข้าหาคุณครูที่ใจดีกับเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นไอ้ความไม่ใจดีของเราหรือความที่แสดงความน่ากลัวโดยที่เราไม่รู้ตัวนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องแก้ให้ได้ครับใบหน้าของคนใจดีต้องเป็นไงเอาง่ายๆเลย อย่างนี้ใช่ไหม แต่ใบหน้าของคนดุคือไง ทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมเราเราไม่พอใจแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนั้นให้เรานี่คือความกลัวครับเพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงความรักโดยการที่เราเห็นแพทเทิร์นก็คือตัวเรานั่นแหละคือจุดเริ่มของพลังงานทุกอย่างในความสัมพันธ์ที่เรามีครับ
แล้วถ้ากรณีคนที่ได้คุยกันได้สื่อสารได้แก้ไขความรัก
ครับ
จากตัวเราแต่ทำได้แค่ทางโทรศัพท์ในแชทไลน์
อืม อ่าโอเค
แบบนี้สีหน้าแสดงไม่ได้
เป็นคำถาม ใช่
โค้ชจะให้หนูทำยังไงดีเพื่อเห็นการพัฒนา
ผมแนะนำอย่างนี้นี่นี่มันเป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์มากนะที่มนุษย์เราหลายคนยังไม่รู้นี่เชื่อไหมว่าสมมติพี่จิ๊บเนี่ยอยู่ในโหมดเคร่งเครียดเคร่งขรึม จริงจัง
อืม
แล้วพิมพ์ข้อความไปหาเจนนี่กับพี่จิ๊บอยู่ในโหมดยิ้มแย้มแจ่มใสและเบิกบานแล้วพิมพ์ไปหาเจนนี่เจนนี่จะได้รับและรู้สึกพลังงานนี้ด้วย
บางทีเราก็รู้สึกได้เนาะ
บางทีเราก็รู้สึกได้หรือบางทีเราสามารถรู้สึกได้จากผู้อื่นด้วยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในกรณีของเจนนี่แบบ long distance ยังไม่ได้เจอตัวบ่อยหรือยังมีโอกาสพบกันไม่เยอะเนี่ยเราจะฝึกตั้งแต่ตอนก่อนที่เราเจอตัวเขาเลยครับโดยการที่ทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่ในพลังงานที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานและค่อยพิมพ์ข้อความ
อืม
ลองเอาสิ่งนี้เป็นจุดเริ่มนะ จุดเริ่มคือ อสภาวะดี ว้าว โอเค เอาโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วพิมพ์เลย
อืม
ผลลัพธ์จะต่างกันทันทีครับ ผมว่าเจอคนเยอะที่เวลาที่แบบพูดจาในประโยคเดียวกันเนาะ
อืม
คนหนึ่งพูดประโยคเดียวกัน เรารู้สึกไม่พอใจ
ค่ะ
กับอีกคนหนึ่งพูดประโยคเดียวกัน เรารู้สึกไม่ถือสา
อืม
มันขึ้นอยู่กับสภาวะของคนพูด เพราะฉะนั้นสภาวะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลย ในการที่เราจะใช้ชีวิตโดยเฉพาะความรัก ให้จำไว้นะครับ formula ที่ผมพูดวันนี้หนึ่งคือถ้าเราไม่พอใจในความรักเรากลับมาที่ตัวเราเอง
อืม
สองเมื่อเรากลับมาที่ตัวเราเองแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงในจุดที่ง่ายๆที่สุดสามจุดเปลี่ยนเลย และอันที่สามคือการที่เราต้องรู้สภาวะเราก่อนที่จะสื่อสารเจอตัวเจอหน้าพูดคุยกับคนรักเราครับ แค่นี้คุณจะเห็นทันทีว่าความสัมพันธ์หรือความรักคุณสามารถเปลี่ยนไปได้เพียงข้ามคืนเลยครับ ถ้าเราอารมณ์ไม่ดีทั้งวันบูด
อาจจะคิดถึงเรื่องเขาด้วยพี่จิ๊บ
เครียด คิดถึงเรื่องเขาอะไรทุกอย่าง เมื่อเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยให้จำไว้เลยนะ ถ้าเราอยู่ในสภาวะไม่ดีโค้ชจิ๊บแนะนำอย่าส่งอะไรเลย เพราะการส่งมันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง
แล้วถ้าสมมุติโค้ชแต่หนูส่งแค่ว่าแบบคิดถึงจังเลยมันดูไม่ได้เป็นคำที่ร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ย
ในโลกของพลังงานเขาจะรู้สึกได้
คำว่าคิดถึงมันก็มีหลายความรู้สึก
ใช่มันมันจะมีความรู้สึกได้
อ่า
คราวนี้ วิธีแก้ก็คือเมื่อเราต้องการจะส่งจริงๆนะ แต่เราหนักมาทั้งวันเราบูดมาทั้งวันวิธีแก้คือทำไงรู้ป่ะเราหยิบโทรศัพท์มาหายใจลึกๆ อยู่ในสภาวะที่ไม่คิด อยู่ในสภาวะที่
ความรัก
โล่งความรัก อยู่ในสภาวะที่เรากำลังจะ
เมตตา
เออกำลังจะส่งข้อความถึงคนที่เขารักเรา
<chuckles>
และคนนั้นก็เป็นคนที่เรารัก <sighs> โอเค ได้ละส่งเลย
อย่างน้อยมันก็คือได้ตั้งก่อนอืม
เท่านี้เอง ผมเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะฟังคลิปแล้วบอกมันจริงเหรอโค้ชมันเป็นไปได้เหรอโลกพลังงานแค่นี้
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เองครับ มันสามารถเปลี่ยนสภาวะของความรักของคุณได้แบบนี้เลย แต่มันมันไม่ต่างกันเลยฮะ ถ้าเราใช้ในอีกมุมเนื้อคืออารมณ์บูด ความเครียดแล้วส่งไป เขาจะรู้สึกได้เหมือนกัน และความสัมพันธ์ของคุณก็ไม่ดีขึ้นเช่นกันครับ
อามันชอบมีนักเรียนบอกว่าเนี่ยหนูส่งคำที่มันไม่เป็นอะไรเลยแต่เขารู้สึกว่าหนูโมโหหรือเขาด่าหนูกลับมาแต่ข้อความแอดมินดูมันไม่เป็นอะไรเลยแต่เขาสารภาพว่าตอนนั้นน่ะหนูคิดมากเสียงในหัวเยอะ
เออ ใช่ ถูกต้อง ครับ ถูกต้อง
อาพี่
ครับ
คำถามสุดท้ายค่ะพี่จิ๊บค่ะ
ได้ครับ
แปลว่าเราต้องเปลี่ยนการแก้ปัญหาในความรักถ้าเราอยากจะทำให้คนรักรักเราหรือเราพอใจในความรักเนี่ย
ครับ ครับ
ให้เราอย่าไปแก้ที่เขาฝั่งตรงข้ามว่าเขาต้องทำกลับมาเราถึงจะได้พอใจในความรักของเรา
ครับ ถูกต้อง
แต่พี่จิ๊บบอกว่าการแก้ปัญหา formula ของการแก้ปัญหามันคือการที่ถ้าเรารู้ว่าความรักเรามันไม่พอตรงไหน
ครับ
เรากลับมาแก้ที่เราแล้วตรงข้างนอกมันจะเป็นไปตามที่เราต้องการ
ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์จิ๊บถามเจนนี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ถ้าเราอยากรวยขึ้น
ค่ะ
เราควรไปแก้ที่เศรษฐกิจ
โอ้โฮ
หรือควรจะแก้ที่ตัวเรา
ขยันขึ้นน่าจะช่วยได้
ตื่นเช้าขึ้นหาความรู้มากขึ้น
เออ
เปลี่ยนมุมมองในการดำเนิน
อาเปลี่ยนพลังก็สามารถรวยขึ้นได้นะเออ
ได้หมดถูกไหมเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งเรื่องเงินเรายังเปลี่ยนที่เราเลย เอาใหม่ เราอยากลดความอ้วน
โอ้โฮ
เราควรไปแก้ที่ร้านขายข้าวหรือควร <laughs> หรือแก้ที่เราที่หยุดกิน
เลิกขาย <chuckles>
ก็เราอีกใช่ไหม
เลิกใส่น้ำตาลได้แล้ว <chuckles>
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอไอเดียเดิมๆที่เราบอกเราต้องไปแก้คนนั้นคนนี้ต้องไปทำให้เขาอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่กุญแจหลักอีกต่อไปครับ เพราะกุญแจหลักมันคือตัวเราที่เปลี่ยนสภาวะเราณเวลาที่เราต้องการจะทำอะไรก็ตาม
แค่ฟังหนูก็รู้สึกตื่นเต้นกับ The Formula ที่จะทำให้คนรักแล้วค่ะพี่จิ๊บ
ครับผม
อยากให้พี่จิ๊บฝากคอร์สใหม่ของเราหน่อย เพราะว่า
ได้ครับ
ไอ้ The Formula เนี้ยโค้ชจิ๊บเอามาจากเกมทำให้รัก อยากให้เหมือนกับว่าแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรมากกว่านี้
ได้ครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดคอร์สใหม่ ชื่อคอร์สเกมทำให้รัก ซึ่งเป็นคอร์สที่ดีที่สุดในเหล่าบรรดาคอร์สที่โค้ชจิ๊บเคยทำมาตลอดนะครับ สิบ ปีเนี่ย ซึ่งคอร์สนี้เป็นคอร์สล่าสุด ความรู้พลังงาน มุมมองทุกอย่างคือมัน the best ที่สุด ยังไม่พอครับ เรามี service ในคอร์สนี้ ไม่ใช่เป็นคอร์สที่แบบนั่งเรียน one way เนอะอ่ามันเป็นคอร์สที่เรามี Zoom มี scanning มีวิธีที่จะช่วยทุกท่านให้เข้ามาในคอร์สนี้ แล้วผลลัพธ์ก็คือคนที่เรียนจะไปทำให้คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยรักคุณได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมแอบคิดอย่างนี้ คนที่จบคอร์สเนี่ยใครเจอคุณเขาก็รักคุณหมดเลย อาจจะไม่ใช่คนคนที่คุณเล็งคนเดียวก็ได้ครับ
ว้ายตายแล้วฮอตมาก หนูมองว่าอย่างนี้นะพี่จิ๊บมันเป็นการแบบจบปริญญาเอกในการทำให้เขารัก
<laughs> ครับ
เออเฉียบ
ใช่ใช่ <laughs>
เออ